สวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ จะมาลองรีวิว อุปกรณ์สำหรับเล่น Flightsimulator นะครับ ก็ ล่าสุดก็เพิ่งจะได้เอ่อ Honeycomb นะครับมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะแต่ว่าตัวประจำเก่าแก่ที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นของ Saitek นะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นแบรนด์ Logitech แล้วนะฮะเพราะว่าทาง Logitech เขา take over Saitek ไปนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยยังได้เป็นตัวในยุคที่เป็นของ Saitek อยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ กล่องทั้งหมดนะฮะจะมีสามแบบนะของ Saitek ก็จะมีรุ่นของผมเนี่ยเป็นยุคที่สองครับ ถ้ายุคที่สามจะเป็นกล่องของ Logitech นะฮะ แล้วก็ยุคแรกเลยเนี่ยจะเป็น กล่องที่เป็นภาพของ yoke ใหญ่ๆนะครับ ยุคนั้นจำได้เลยครับ เราก็เก็บตังค์ซื้อ yoke นะครับ พยายามเก็บตังค์ก็ไปก็ได้แต่ขอเขาดูครับ แต่ก็ ไม่กล้าซื้อครับ เพราะว่าตอนนั้นงบงบไม่ถึงครับ ก็ผมก็ค่อยๆสะสมอุปกรณ์เรื่อยๆมานะฮะ แต่ก็ เนี่ยครับ ก็สุดท้ายก็มาซื้อเอาได้ที่ร้านนะครับ แต่เป็นของ Saitek นี่เรียกว่า ฮอตพอสมควรเลย เพราะว่าเวลาลงขายในกลุ่มปุ๊บแป๊บเดียวจองแป๊บเดียวจองผมจองไม่เคยทันเลยครับ สุดท้ายก็เลยต้องไปสั่งที่ร้านเขานะฮะ ก็รอของจากเมืองนอกมานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองรีวิวนะครับเอ่อทั้งสองตัวเลย แล้วก็มาดูความแตกต่างว่า เอ่อ Saitek เก่าแก่กับ Honeycomb รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาเริ่มดูที่ของ Saitek กันก่อนเลยนะฮะ ก็สำหรับของ Saitek นะครับ ก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างตรงไหนยังไงนะฮะ ก็หนึ่งก็คือจุดเด่นที่ผมว่าเขาขายได้นะครับ อย่างแรกก็น่าจะเป็นตัวเนี่ยฮะ คือเขาจะมีชุด throttle ให้มาด้วยนะครับ อันนี้นะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยครับ มีหมดเลยตรงนี้สามอันนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ทั้งหมดเซตได้เป็นหกปุ่มนะครับ ก็ตัวนี้เราจะ ตัวนี้จะมีตัว ตรงหัวมันนะฮะ แถมมาด้วยก็เราสามารถใส่เป็น mixture เป็น prop นะครับ แล้วก็ throttle นะครับ แล้วเราสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราถอดออกได้เลยฮะ ซึ่งสะดวกมากนะครับ เวลาเราจะเล่น ก็แต่ว่างานโดยรวมนะครับ ก็เป็นพลาสติกครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ แต่ว่า feeling นี่อาจจะไม่ได้ครับ เอ่อถ้าเทียบกับของจริงนะครับ แต่ว่าต้องเรียกว่า เอ่อยังไงดี พอใช้ได้ครับ นี่ฮะเราก็จะมีตัวฐานยึดตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับเราก็หมุนเข้าไปกับโต๊ะเราให้แน่นนะครับ ทีนี้ เขา วางหมากเราไว้ยังไงนะครับ คือชุด throttle เนี่ย สำหรับคนที่บินเครื่องใหญ่นะครับ อาจจะไม่พอครับ เพราะว่าอะไรมันมีแค่สามอันใช่ไหมฮะ ถ้าเราบินเอ่อ เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสามเจ็ด เอ่อมันก็จะ มีแค่สามเราต้องซื้อเพิ่มครับ ทีนี้วางยาเราไว้ยังไง นี่ครับ เขาให้ปลั๊กมาเป็นแบบ พี เอส ทู นะครับ ซึ่ง ต้องมาเสียบกับด้านหลังนะครับ ทีนี้ไอตัว throttle อย่างเงี้ย หน้าตาอย่างนี้เลยที่เราต้องซื้อเพิ่มเนี่ย มันเป็น ยู เอส บี ครับ นั่นหมายความว่าเราซื้อเพิ่มมา เราก็มาเสียบ คือเราเอาเอามาเสียบรูที่สองไม่ได้นะครับ ก็คือในกรณีที่สมมุติว่า เราได้ yoke มือสองมา หรือว่าเราได้ throttle แบบนี้นะฮะที่เป็นปลั๊กแบบเนี้ยได้เพิ่มมาอีกชุดหนึ่งครับ เราไม่สามารถเอามาเสียบอันที่สองให้กับเจ้าตัวนี้ได้ครับ เราต้องซื้อแยกของเขา ก็มันจะเป็น ยู เอส บี นะครับ ก็คือเป็นการเหมือนเรียกว่า โดนบังคับให้ซื้อเล็กๆนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูส่วนของตัว yoke กันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าผมชอบหน้าตามันนะ มันดูดีนะครับ มันดูแบบว่า เอ่อจะบอกว่าเหมือน Boeing ก็ไม่ใช่นะครับ จะเหมือนเอ่อ King Air ก็ ใกล้เคียงครับ แต่เรียกว่าเป็นดีไซน์ของเขาดีกว่าฮะ แต่ว่าเอ่อ ค่อนข้างสวยงามครับ ก็ตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยครับ คือ จะถ้าให้บอกก็คือ มันเป็นคุณภาพที่เรียกว่ากลางๆครับ คือของ Saitek เนี่ยเป็น yoke ที่ เราเอื้อมถึงได้ในราคาที่ถูกที่สุดแล้วครับ วงเล็บว่าพร้อมชุด throttle นะฮะ คือเขาให้มาครบชุดเลยครับ คือ ชุดนี้น่าจะรู้สึกน่าจะประมาณน่าจะ เจ็ดพัน ได้ครับ ก็คือจะมี yoke กับ throttle ให้นะฮะ ก็แต่ถามว่าใช้ดีไหม บินดีมากไหม ก็ เล่นได้ครับ แต่เราต้องเล่นให้ชินครับ คือถ้านักบินจริงมาบินเนี่ย มันจะบินยากกว่า yoke จริงมากเลยครับ ก็ มันด้วยความที่มันเอ่อตัวตัวเนี้ยฮะ ตัว เวลาเรา pitch up pitch down นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไปดูกับของ Honeycomb นะฮะ ก็ตัวเนี้ยฮะ มันพูดไม่ถูกนะครับ feeling มันแต่ว่าอ่าลองดูสปริงนะครับ นี่ครับสปริงมันเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็ มันเอียงได้แค่ประมาณ สี่สิบห้าองศาครับ นี่ฮะ เอียงได้เท่านี้เอง แต่ก็ถามว่าในราคานี้ก็คุ้มครับ อ่าลองดูดูที่ปุ่มนะฮะเนี่ยฮะตัวนี้นะฮะปุ่มแรกนะครับแน่นอนครับ เราก็จะมาตั้งเป็น trim กันให้เหมือนกับ Boeing นะครับหรือเครื่องบินอีกหลายๆแบบนะครับ แล้วตัวนี้เป็น hat switch นะครับเอาไว้ปรับวิวนะครับมุมมอง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอบอกเวลาครับก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับไม่มีอะไรครับเนี่ยครับกดเป็นฟังก์ชันได้ ก็คือปุ่มตรงนี้สามปุ่มคือบังคับแค่จอตัวนี้นะฮะ ไม่สามารถไปตั้งค่าปุ่มได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ยกตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งว่า trim switch ฝั่งนี้ก็มีนะครับนั่นหมายความว่าเรามาบินเราบินเอ่อเป็นนักบินขวานะครับเอามาบินได้เหมือนกันนะครับก็มีปุ่มตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะปรับเป็น rudder trim aileron trim นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มข้างหลังนี่นะฮะ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น auto pilot engage disengage นะครับ ก็คือปลดปลด auto pilot นะฮะ อ่าเดี๋ยวลองมาดูด้านหลังนะครับ ดูที่ตัว body นะครับก็ ดีไซน์สวยงามนะครับก็เป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นฐานสำหรับเอาไว้ยึดอุปกรณ์ของเขาที่เพิ่มมานะครับพวก Switch Panel ที่มี Landing Gear นะครับเอ่อ Multi Panel ก็ได้นะฮะยึดของเขาขึ้นมาเลยก็คือเขาทำมา หลายชิ้นเลยฮะ ซึ่ง ของ Saitek อย่างเดียวก็เรียกว่าครบแล้วครับ สำหรับการบินนะฮะ แต่ว่าดีไซน์ก็เขาดีไซน์ของเขาเองครับไม่ไม่ได้เหมือนเครื่องเครื่องบินแบบไหนนะครับ นี่ฮะอันนี้คือรูที่ รูปลั๊กที่ผมบอกนะครับ นี่คือ ยู เอส บี ที่ไปที่คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูสำหรับหม้อแปลงครับ นี่คือรูที่บอกว่า throttle ที่แถมมานะฮะแล้วก็อันนี้เราสามารถมาเสียบเพิ่มได้ครับ แต่ก็เอาจริงก็ผมไม่แนะนำให้เสียบจากตรงนี้นะครับเพราะว่า มันเหมือนมัน มันไป เอ่อเรียกว่าดึงพลังงานของ yoke มาครับแล้วก็ไฟจะไม่พอครับก็จะเป็นปัญหาอีก ซึ่ง ถ้าเล่นไปนานๆบางทีมีปัญหา yoke หลุดนะครับก็คือบังคับไม่ได้ครับต้องถอดเสียบใหม่ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากตรงนี้นะครับ เวลาผมเล่นผมจะให้ yoke อยู่เดี่ยวๆเลยครับ อย่างอื่นเสียบแยกหมด ก็คือเอาแค่ตัวเนี้ยเสียบกับคอม ก็จะเล่นได้นานๆครับไม่หลุด เพราะว่ามันกินไฟแค่สำหรับ yoke อย่างเดียวนะฮะ นี่ครับลองดู เนี่ยมันจะ เรียกว่าไงอ่ะมีเสียงครับ ก็จะพลาสติกพลาสติกหน่อยนะครับ แต่ก็ดีไซน์สวยงามครับ จับถนัดมือครับ ก้านค่อนข้างอ้วนเลย โอเค ครับ ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับ ก็ยี่ห้อจะเป็น Honeycomb Aeronautical นะครับ ก็ตัวนี้ก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็ลองบินไป ก็เรียกว่าค่อนข้างถูกใจ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ สำหรับชื่อมันนะครับ มันไม่ได้ชื่อ Honeycomb มันชื่อ Alpha Flight Controls นะครับ ก็เป็นทั้ง Yoke และ Switch Panel ในอันเดียวนะครับ ซึ่งดีไซน์ก็ออกมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาลองที่ดูที่ตัว Yoke เลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ คืออย่างแรกที่เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวผม อ่ามุมนี้มาดูกันชัดๆนะครับ ก็มาดูความแตกต่างกับ Saitek นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ หนึ่งเลยนะครับ ผมว่าเรื่องวัสดุแล้วก็การเพ้นสีนะฮะ เนี่ยครับ คือคิดว่าเป็นพลาสติกเหมือนกันนะ แต่ว่าค่อนข้างแข็งแล้วก็เนื้อมัน คือเนื้อมันดีมากครับ นี่ครับ แล้วก็ตัว Yoke นะฮะ ดูวัสดุนะครับ ใช้สีดำแบบมีความมันเงานะฮะ ที่สำคัญคือ feeling ครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ มันสามารถหักได้ เก้าสิบ องศาเลย แล้วมันนุ่มมากครับ เดี๋ยวผมลองปล่อยมือนะครับ ดูนะครับ เนี่ยฮะ คือจากที่เคยจับ Yoke ในเครื่องบินจริงมา ผมว่ามันก็ถ้าตรงนี้ใกล้เคียงมากครับ แต่ว่าเอ่อในเรื่องของบังคับ elevator นะครับ ก็คือ pitch up pitch down เนี่ยฮะ คือผมว่าเขาทำมันหนืดมากเลยฮะ ตรงนี้ เนี่ยฮะ ดึงแล้วล้มเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้หนืดมากครับ ก็ต้องไป set up กันดีๆครับ ให้เรียกว่าไงครับ ให้ sensitivity มันอาจจะสูงหน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องดึงสุดนะครับ ถ้าดึงสุดนี่ผมว่าโต๊ะยังล้มเลยฮะ ค่อนข้างหนืดตรงนี้ ก็คิดว่าหนืดไปครับ แต่ก็เท่าที่ผมหาข้อมูลมาก็เขาบอกว่าฝรั่งบอกว่าเอ่อของมันยังใหม่ครับ สปริงก็อาจจะเหนียวหน่อยนะฮะ แล้วที่ชอบอีกอันคือ trim เนี่ยฮะ เขาจะแยกซ้ายแยกขวานะครับ คือเท่าที่ผมถามเพื่อนที่เป็นนักบินนะเขาบอกว่าที่มันต้องแยกซ้ายขวาเนี่ยครับ ก็เหมือนในเอ่อโบอิ้งนะฮะ ใน เจ็ดสามเจ็ด ตองเจ็ดนะครับ ก็ที่แยกซ้ายขวาเพราะว่าเอาไว้แยกเอ่อบังคับ elevator ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ แต่เวลาบินจริงเนี่ยต้องกดสองอันพร้อมกันนะฮะ trim ถึงจะปรับให้นะครับ แต่ว่าเอาไว้สำหรับเอ่อ สำหรับวิศวะสำหรับช่างนะครับ เวลาเขาซ่อมเขาต้องปรับแยกกัน นี้รายละเอียดก็ คิดว่าน่าน่าน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าผิดก็ บอกได้นะครับ แก้ไขได้ครับบางทีอาจจะมั่วฮะ แต่ feeling เวลาเลี้ยวเนี่ยดีมากเลยครับ แล้วทรงทรงของ yoke เนี่ย ผมเห็นตอนแรกผมก็คุ้นมากเลยว่ามันมันคล้ายอะไรนะครับ ผมว่ามันคล้าย Cessna หนึ่งห้าสองนะครับ ลองดู ครับ แล้วก็มีปุ่มเนี่ยฮะ ปุ่ม hat switch มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าครับกดแล้วมันเสียงมันไม่มีนะนิ่มมาก แล้วก็มีปุ่มด้านหน้านะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มี trim นะครับ แยกแยกกันเหมือนกันนะครับสองอัน ก็ทีนี้เราก็ สามารถปรับเป็น aileron trim อันนึง rudder trim อันนึงได้นะครับ ก็มีปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มแดงนะครับ แต่ก็สังเกตไหมครับเทียบกับ Saitek เมื่อกี้ ข้อด้อยอีกอย่างก็คือฝั่งนี้ไม่มี elevator trim ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราบินขวานะครับ เราก็ไม่สามารถปรับ trim จากตรงนี้ได้นะครับ ก็ต้องอาศัยตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมว่าถ้าปรับ trim elevator trim ไปซ้ายขวาเนี่ยมันจะงง น่าจะงงครับ อันนี้มาดูใกล้ๆกัน ทีเด็ดอีกอย่างนะครับก็ ของ Saitek เนี่ยเราต้องไปซื้อ Switch Panel มานะครับ เพื่อที่จะมี ตัวที่เราเอาไว้ กดบังคับพวก เป็นแผงตรงนี้นะฮะตรงนี้จะคล้ายๆของพวกเครื่องเครื่องเอ่อเครื่องเล็กนะครับ เครื่อง General Aviation นะฮะ เหมือนพวก Cessna นะครับ พวกเอ่อ Mooney นะครับ ก็มีอะไรบ้างก็ครับ Alternator นะครับ แบตเตอรี่ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ Avionics นะครับ Master Switch แล้วก็ตั้งครับ แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพวกไฟนะครับ ก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลย ก็นะครับ Strobe Light Nav Light แต่ว่าของ Saitek จะมีให้เยอะกว่านี้ครับจะมี Panel Light อีกอันหนึ่งอันนี้ไม่มีให้นะครับ แล้วก็ทีเด็ดฝั่งขวานะครับ มีลักษณะเหมือนเป็นกุญแจสตาร์ทเลยนะฮะเนี่ยฮะ ก็เป็น Magnetos นะครับ ก็ สตาร์ทนะครับ ก็ใช้ได้ครับตรงนี้ให้มาก็ ผมว่าโอเคนะ มันได้อารมณ์มากเลย แล้วอยู่ตรงตรงตำแหน่งเดียวกับพวก Cessna ด้วยฮะ คล้ายๆกัน เอ่อปกติจะเป็นกุญแจอยู่สตาร์ทอยู่ประมาณแถวๆนี้นะฮะ แต่คิดว่าด้วยดีไซน์มันมันมันไม่ได้ครับ ก็เลยต้องต้องไว้ตรงนี้แหละฮะ แล้วก็ ตรงนี้สามารถชุดนี้นะสามารถถอดออกได้นะครับ เป็นโค้งๆนะครับ ก็เอาไว้วางอ๋อไม่ใช่ดิ เอาไว้ติดพวก panel ของ Saitek นะครับได้เลยนะครับ ก็มาใช้ใช้กันได้เลยตรงนี้ แต่เราไม่ใช้เราก็ถอดออกก็ได้ ให้มันเป็นโค้งๆสวยๆนะครับ เนี่ยแล้วดีไซน์ตรงนี้ก็ไม่ทิ้งความเป็นชื่อเขานะครับ ก็ Honeycomb นะครับ ทรงก็จะเป็นแบบเป็น เป็นรวงผึ้งเป็นรังผึ้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ครับ ก็สำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะมีปุ่มกับรูเสียบ เอ่อ power นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม แอล อี ดี นะครับ ก็มันจะติดที่ตัว yoke นะครับ ก็สำหรับผมก็เฉยๆนะฮะ มันก็จะติดเป็นไฟสีแดงดูสวยงามดีครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ให้ความสมจริงกับ ใน cockpit เราเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ power สายเดียวเลย ไม่มีรูอื่นให้เสียบ แบบ Saitek นะครับ ก็ใช้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ นี้ก็ข้างหลังก็เป็นโลโก้นะฮะ นะฮะ ใช้วัสดุมีความมันเงานะครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวฐานกันนะฮะ อ๋อก่อนมาดูที่ฐานนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะฮะ ว่า เอ่อ จากตัว yoke เนี่ยมันส่งสัญญาณไปที่ที่ ที่เรียกว่าปุ่มพวกนี้นะฮะ ด้วยด้วยด้วยสายเนี่ยนะครับ เนี่ยถอดได้เหมือนลักษณะคล้ายๆสายโทรศัพท์นะครับ คือเราต้องต้องเสียบเพื่อให้ปุ่มปุ่มปุ่มพวกนี้ทำงานนะฮะ ถ้าถ้าเราไม่เสียบมันก็ไม่ทำงานครับ สำหรับคิดว่าเป็นเอ่อไอเดียที่ค่อนข้างดีนะฮะ คือสำหรับคนที่ อยากใช้ yoke ให้เหมือนจริงนะ เพราะ yoke ของจริงก็ไม่ได้สวิตช์ปุ่มอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ ก็คือก็ไม่ต้องเสียบเลยครับ บังคับ yoke อย่างเดียวนะฮะ นี่ครับ เข้าไปได้สุดเท่านี้ ออกมาได้สุดเท่านี้นะครับ แต่หนืดมากครับเนี่ยครับ แรงตึงค่อนข้างสูงมาก สำหรับที่ตัวฐานนะครับเนี่ยฮะ จะมีตัวล็อก สองอันเลยนะฮะ ไม่เหมือนของ Saitek ครับ ลองดูของ Saitek ครับ ของ Saitek จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ที่ฐานจะมี นะฮะ ที่ฐานจะมีตัวล็อกแค่อันเดียวนะครับ อันนี้ ซึ่งบางทีถ้าเรายึดไม่แน่นเนี่ย มันก็จะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราเราดันเข้าไปสุดมันก็ก็ไม่ครับ ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาครับ แต่กรณีว่า เราไม่สามารถยึด yoke ไปได้สุดมันติดอะไรที่ใต้โต๊ะนะฮะ ก็ อาจจะมีปัญหานิดนึง นี่ครับ ทีนี้ มันเด็ดอีกอย่างก็คือว่า ตัวชุด Yoke ของเขานะฮะ ตัวชุด Yoke ของเขานะครับ มัน มันจะมีฐานที่แยกชิ้นนะครับ ไม่เหมือนของ Saitek นะฮะ คือเราสามารถขันอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ กรณีเราไม่อยากจะย้ายฐานมันไปนะครับ ไม่งั้น เอ่อ เวลาเราย้ายไปไหนในเวลามาติดเนี่ย มันจะหาตำแหน่งเดิมค่อนข้างยากครับ คือเราก็จะถอดเฉพาะตัว Yoke นะครับ นะฮะ เนี่ยครับ หลุดละ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นฐานมันอย่างเดียวเลย ซึ่ง สมมุติว่าเรายกยกออก เราอยากจะ บนโต๊ะเราเนี่ยมีคีย์บอร์ด แล้วอยากจะเอาคีย์บอร์ดกลับมาวางก็จะมาวางแถวนี้อะไรยังไงก็ได้นะครับ มันก็จะไม่มี Yoke มาเกะกะนะฮะ แล้วเวลาจะเล่นเราก็เสียบกลับเข้าไป Yoke ก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมที่เราเคยยึดไว้ ไม่ต้องมานั่งจำนะครับ ไม่งั้น มันผิดตำแหน่งนะฮะ นะครับ ก็โดยรวม เท่าที่ลองเล่นแล้วก็ ก็ดีนะครับ สนุกมากเลย เพียงแต่ว่า เอ่อ ต้องปรับค่า pitch ดีๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ตั้งค่า ตั้งค่าที่ตัวซอฟต์แวร์เราให้ดีนะฮะ เอาครับ ทีนี้เราจะมาดูไฟของเจ้า Honeycomb นะครับ ผมลองเสียบต่อกับคอมนะฮะ ดูดูฮะ นี่นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ก็บางคนบางท่านอาจจะชอบนะฮะ มันดูแบบว่า เป็นสีแดงดูแบบดูสายไอทีครับ ดูเป็นเกมเมอร์นะครับ เป็น เหมือนพวกการ์ดจอสมัยนี้นะครับ มีแสงสีนะฮะ ดูแรง เขาก็ ของ Saitek นะครับ เนี่ยฮะ เป็นนาฬิกาเห็นไหมฮะ เราสามารถปรับโหมดได้ด้วยสวิตช์ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยครับว่ามัน มันปรับไปเพื่ออะไรนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับ เป็นนาฬิกาครับ ตามคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ครับ ทีนี้มาดูเรื่องขนาดและมิติมันนะฮะ ก็ Saitek กับ ของ Alpha Flight Control นะครับ ตัวนี้ทำมาใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าตัวฐานมันเนี่ย ของ Honeycomb จะใหญ่กว่านะครับ ดูนะฮะ ความสูงก็จะมากกว่านะครับ เวลาติดก็ต้อง ดูนิดนึงนะครับ ว่าโต๊ะของเรามีเนื้อที่เหลือพอหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับของ Saitek จะ จะเตี้ยกว่านะครับ แล้วก็กินเนื้อที่น้อยกว่านะครับ แล้วออกออกแนวเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เราสามารถวางคีย์บอร์ดวางอะไรบนนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้ของ Honeycomb เนี่ยอาจจะวางได้นะครับ แต่ว่า มันอาจจะสั้นนะฮะ ซึ่งจริงๆเขาทำมาให้ให้เราติดไอตัวเอ่อ switch panel ของ Saitek มากกว่านะครับ น่าจะขนาดพอดีกันนะดูนะฮะ ฐานมันเท่ากันเลยตัวนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นโค้งครับ ก็หมดสิทธิ์ที่จะวางของนะครับ แต่โดยรวมก็ ขนาดที่ตัว yoke อะไรเองก็ใกล้เคียงกันครับ ประมาณนี้ อ่ะครับ ทีนี้จะมาสรุปโดยรวมนะครับ เราเทียบระหว่าง Honeycomb ตัวใหม่ล่าสุดกับ Saitek เจ้าเก่าที่ เอ่อครองตลาดมานานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างยอดนิยมนะครับ ก็ ถ้าในเรื่องรูปทรงแล้วเนี่ย ผมว่า Saitek เอ่อมีความที่ เหมือนกว่าเป็นเอ่อเหมือนเครื่องบินโดยสารมากกว่าที่เราชอบบินกันนะครับ เอ่อถ้าเป็น Honeycomb เนี่ยทรงมันจะเหมือนพวกเอ่อเครื่องบินเครื่องบินเล็กนะฮะ General Aviation นะครับ แต่ถ้าในแง่ คือคือใครจะเอาตัวไหนไปเล่นอันไหนก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะฮะ หรือคุณอาจจะมีสองตัวไว้ตัวหนึ่งไว้บินเอ่อเครื่องบินเล็ก ตัวหนึ่งไว้บินเครื่องบินใหญ่นะครับ แต่ทีนี้เอ่อ ถ้าในแง่ feeling การบังคับนะครับ เอ่อผมว่า Honeycomb ดีกว่าครับ อย่างแรกคือเนี่ยครับมันบิดได้ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ แต่ว่าเอ่อ pitch up pitch down จะเหนียวไปหน่อยต้องยึดโต๊ะดีๆนะครับ เนี่ยครับของ Saitek ครับเนี่ยโยกเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะฮะ เลี้ยวสุดแค่ สี่สิบห้า องศานะครับ แต่ก็ใช้เล่นได้ครับ ทำไงได้ครับ มันเป็น yoke ที่ คุ้มค่าแล้วก็ราคา ดีที่สุดแล้วฮะ ตัว Honeycomb นี่ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Saitek นะครับเขายังมีสวิตช์ตัวนี้ให้ครับให้เผื่อมาให้เราเป็น elevator trim นะครับ แต่ว่า Honeycomb ไม่มีให้นะครับ ก็คือ Honeycomb เนี่ยเหมาะกับบินซ้ายมากกว่าครับ Saitek นี่สามารถปรับให้บินขวาได้นะครับ แล้วก็ Saitek เราต้อง เขามี throttle ให้ใช่ไหมฮะ เอ่อ Honeycomb ไม่มี แต่ Honeycomb มีสวิตช์ตัวนี้ให้เลย Saitek ไม่มีครับ ค่อนข้างสูสีตรงนี้ แต่ว่าของ Saitek เราซื้อมาเพิ่มทีหลังได้นะครับ Honeycomb ยัง มีอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ราคาค่อนข้างสูงครับเป็นชุดใหญ่เลยก็ แต่ว่ามันเหมาะกับใช้กับเดสก์ท็อปนะครับ ก็ตัวนั้นยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ถ้า ถ้าดีคลิปต่อๆไปก็กะว่าจะเอาฮาร์ดแวร์ที่ผมสะสมไว้มารีวิวเพิ่มนะครับ ก็ กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ